เจ้าป่าเตรียมสอยเชซุสหัวหอกโบตาโฟโก้ 10 ล้านปอนด์ เดอะเทเลกราฟรายงานข่าวว่าอีกอร์เคซุสหัวหอกฟอร์มแรงของโบตาโฟโก้ผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายเตรียมย้ายร่วมทีมนอตติงแฮมฟอเรสต์ด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์แข้งแซมบ้าในวัย 24 ปีเพิ่งตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกหลังโบตาโฟโก้แพ้ต่อพาเมลัสทีมคู่แข่งร่วมลีก1-0 โดยในรอบแบ่งกลุ่มเชซุสยิงประตูช่วยทีมเอาชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์สและปารีสแซงต์แชร์กแมงพร้อมรับรางวัล Man of the Match ทั้ง 2 เกมโดยฤดูกาลที่แล้วเชซุสลงเล่นให้กับโบตาโฟโก้ไป 31 นัดพร้อมกับยิงไป 8 ประตูช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกบราซิลและแชมป์ทวีปอเมริกาใต้มาครองสำหรับเจ้าป่าประทับใจผลงานและต้องการเคซุสมาเป็นกำลังเสริมให้กับคริสวูดทั้งในพรีเมียร์ลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมารายงานอัปเดตว่าเชซุสผ่านขั้นตอนการตรวจร่างกายที่อเมริกาเรียบร้อยจะพักร้อนสั้นๆก่อนเปิดตัวร่วมปรีซีซั่นกับฟอเรสต์ในเดือนกรกฎาคมนี้ทางนี้ฟอเรสต์ยังอยู่ระหว่างการเข้าพูดคุยเกี่ยวกับการคว้าตัวแข้งของโบตาโฟโกอีก 2 รายนั่นคือแชร์คุนย่าเซนเตอร์แบ็กกับคูอาบาโนแบ็กซ้ายอีกด้วยอย่างไรก็ตามในรายของคูอาบาโนแหล่งข่าวระบุว่าดีลเสี่ยงล่มขณะที่หลายสโมสรทั่วยุโรปกำลังให้ความสนใจนักเตะนำมาโดยไบรตันทีมคู่แข่งร่วมลีก